ทางเพื่อพ้นจากความเป็นสัตว์ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อละขาดซึ่งพบสัตว์โลกนี้เกิดความเดือดร้อนแล้วมีภัสสะบางหน้าย่อมกล่าวซึ่งโรคนั้นโดยความเป็นตัวเป็นตนเขาสำคัญสิ่งใดโดยความเป็นประการใดแต่สิ่งนั้นย่อมเป็นโดยประการอื่นจากที่เขาสำคัญนั้นสัตว์โลกติดข้องอยู่ในภพถูกภพบางหน้าแล้ว มีพบโดยความเป็นอย่างอื่นจึงได้เพลิดเพลินยิ่งนักในพบนั้นเขาเพลิดเพลินยิ่งนักในสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นภัยเขากลัวต่อสิ่งใดสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์โหมจาจันนี้อันบุคคลย่อมประพฤติก็เพื่อการละขาดซึ่งพบสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดกล่าวความหลุดพ้นจากพบว่ามีได้เพราะพบเรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์ทั้งปวงนั้นมิใช่ผู้หลุดพ้นจากพบ ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดกล่าวความออกไปได้จากภพว่ามีได้เพราะวิภพเรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์ทั้งปวงนั้นก็ยังสลัดภพออกไปไม่ได้ก็ทุกนี้มีขึ้นเพราะอาศัยซึ่งอุปธิทั้งปวงเพราะความสิ้นไปแห่งอุปทานทั้งปวงความเกิดขึ้นแห่งทุกจึงไม่มีท่านจงดูโลกนี้เถิดจะเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายอันอวิชชาหนาแน่นบังหน้าแล้ว และว,ว่าสัตว์ผู้ยินดีในภพอันเป็นแล่นั้นย่อมไม่เป็นผู้หลุดพ้นไปจากภพได้ก็ภพทั้งหลายเหล่าหนึ่งเหล่าใดอันเป็นไปในที่หรือในเวลาทั้งปวงเพื่อความมีแห่งประโยชน์โดยประการทั้งปวงภพทั้งหลายทั้งหมดนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาเมื่อบุคคลเห็นอยู่ซึ่งข้อนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้อยู่ เขาย่อมละภวะตันหาได้และไม่เพลิดเพลินวิภวะตันหาด้วยความดับเพราะความสำรอกไม่เหลือเพราะความสิ้นไปแห่งตันหาโดยประการทั้งปวงนั้นคือนิพพานพบใหม่ย่อมไม่มีแก่พิกุนั้นผู้ดับเย็นสนิทแล้วเพราะไม่มีความยึดมั่นพิกุนั้นเป็นผู้ครอบงำมาได้แล้วชนะสงครามแล้วก้าวล่วงพบทั้งหลายทั้งปวงได้แล้ว เป็นผู้คงที่ดังนี้แล